ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการบานปลายกันอีก episode หนึ่งนะครับ ก็อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบยางกันนะครับ ก็อาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ทดสอบกันหลายรอบนิดนึงแต่ว่าวันนี้นะครับ สิ่งที่จะแตกต่างกันออกไปก็คือผมจะโฟกัสการวิ่งบนถนนดำของยาง BFgoodrich All Terrain KO ทรี เป็นยังไงไปดูกันครับ
ก็แน่นอนครับ รถที่เรามาทดสอบในวันนี้นะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Ford Ranger Raptor นะครับ เป็นเครื่อง วี หก สามจุดศูนย์ นะครับ ก็เป็นตัวแรงของ เอ่อ Ford นะครับ ก็ วันนี้ยางที่ติดกับรถนะครับ ไม่ใช่เป็นยาง เอ่อ เค โอ ทู โอ อี ที่ติดกับรถนะครับ แต่ว่าวันนี้เราใส่ยาง All Terrain KO สาม เข้าไป นะครับ ใน Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นไซส์ตรงรุ่นนะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ก็เป็นไซส์มาตรฐานของ Ford Raptor นะครับ แล้วเราก็ เติมลมมาตรฐานปกติ ยาง All Terrain KO สาม เนี่ย บนถนนดำเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะโฟกัสแค่ถนนดำเป็นหลักเลยนะครับ ก็วิ่งถนนในเมือง speed วิ่งเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับ handling ดีไหมนะครับ แล้วก็อัตราเร่งเป็นยังไง traction เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เสียงที่สำคัญที่สุดคือเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เลือกยาง All Terrain เนี่ย ก็พูดกันตามตรงแน่นอนว่าอาจจะมีโอกาสใช้ในถนนดำกันบ้างแหละ ไม่ได้วิ่งกันในถนนออฟโรดกันตลอดเวลาหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบนถนนดำเนี่ยเสียงออกมาในรูปแบบแบบไหนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ โอเค ก็ ตอนนี้ นะครับ หลักๆผมก็วิ่งอยู่บนถนนดำ นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปบนถนนแล้วเดี๋ยวเราลองวิ่งดูครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ ก็ตอนนี้เราอยู่บนถนนดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สัมผัสแรกนะครับ จากสิ่งที่ผมวิ่งมา พูดกันแบบตรงไปตรงมาไม่มีอวยนะครับ ผมรู้สึกชัดเจนว่ายางมันนุ่มขึ้น นุ่มขึ้นกว่ายาง เค โอ ทู พอสมควรเลยนะครับ ถนนที่ผมวิ่งเนี่ย ถ้าดูจากในกล้องนี้เนาะจะเห็นว่า เอ่อมีการซ่อมถนนอยู่ซ้ายขวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถนนอาจจะถนนเดิมอาจจะไม่ได้เรียบมาก นะครับ แล้วก็จะมีหินมีรูอ่าขรุขระบ้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ย รอยต่อถนนเมื่อกี้ผมลงหลุมไป ผมรู้สึกว่า มันนุ่มขึ้น มันไม่ค่อยกระด้างเท่าเดิม นะครับ การเก็บเสียงรอยต่อถนนผมผมเชื่อว่าดีมาก เนี่ยเมื่อกี้วิ่งมามีขรุขระอะไรก็คือดีมากจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมจะเห็นจะมีโค้งด้านหน้านะครับ เราลองเข้าโค้งดู เราใช้ speed ปกติเนาะวิ่งความเร็วสักร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าโค้งดูว่า handling เป็นยังไง ดีจัด <laughs> นี่ครั้งแรกนะ คือผมรู้สึกว่า เออ นี่ครั้งแรกจริงๆ เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้วิ่ง speed แบบนี้บนถนนแบบนี้ แล้วผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวแบบเลี้ยวแบบคมเลยครับ ไปตามพวงมาลัย feeling ตามพวงมาลัยได้เลย ไม่มีความรู้สึกของการดื้อโค้งเลี้ยวไม่เข้า หรือความไม่คมอะไรเงี้ย แก้มยางทำงานได้ดี หน้ายางทำงานได้ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านหน้านะครับ ว่าเป็นยังไง ด้านหน้าก็จะมีโค้งที่เป็นโค้งขวาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อันนี้จะเป็นโค้งขวานะครับ ผมก็วิ่งความเร็วเท่าเดิมนะครับ แล้วก็โยนเข้าโค้งไปนะครับ ดีจัด เอาจริงๆนะ ผมไม่รู้สึกว่าผมจะขับยาง all terrain เลยอะคือมันมันคมซะจนรู้สึกเหมือน มันก็เหมือนยางทั่วไปอะเหมือนยางสปอร์ตทั่วไป ผมว่าไม่ใช่ยาง comfort ด้วย เพราะว่าแก้มยางมันไม่ได้นุ่มขนาดนั้น ผมว่ามันเป็นกึ่งกึ่งคือผมรู้สึกว่าแก้มยางมันมันแข็งขึ้นแน่ๆ แข็งกว่ายาง ถ้าเทียบอย่างสมมติ Michelin ก็จะเป็น Primacy อะไรพวกนี้แก้มยางแข็งกว่าแน่นอนครับ แต่ว่าอยู่ใน range ที่ความนุ่มนวลยังทำได้ดี เนี่ยผมเข้าโค้ง เป็นไง ดีปะดีเกิน ดีเกินไปเยอะ ดีแบบ ดีแบบตกใจอ่ะ ผมบอกเลยว่ามันดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากๆนะครับ traction เนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ทดสอบมากนักเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากมาย หลักๆ เราจะดูเรื่อง handling เรื่อง noise เรื่องการเก็บรอยต่อถนน เรื่องพวกนี้เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง โอเค ไปกันต่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองผมลองนิดนึงแล้วกัน คือจริงๆ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ความเร็วค่อนข้างต่ำเนาะสามสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวผมลอง take ดูก็ได้เพราะว่าเนื่องจากเป็น Ford Raptor นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่ามีการสลิปของยางไหม เนี่ยผมจอดนิ่งนะครับ ลองกด ไม่มีเลยครับ อันนี้คือ ไม่มีอะไรเลย ผมจอดแล้วก็กดคันเร่งออก ไม่มีสลิป ดึดๆๆๆไม่มีเลย โอ้โห traction บนรถคันนี้ สามร้อยกว่าแรงม้านะครับ กับยาง allterrain ออกแบบ ออกธรรมดาอย่างเงี้ย จอดแล้วก็กดออกเงี้ย ไม่มีลื่น ไม่มีสะบัด full คันเร่งนะครับ เมื่อกี้คือ full คันเร่งเลยเนาะ เซอร์ไพรส์มาก ดีจริง ดีแบบอ๋อ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าดีมันได้ได้ได้มากมายขนาดไหน ข้างหน้ามีโค้งครับ เข้าครับ ปกติเลยครับ handling ดีมาก โอ้ย อยากได้อะอยากได้จริงๆนะ อยากได้ทั้งยางและอยากได้ทั้งรถด้วย โอ้โห ดีจริง อ่ะ ถัดไปครับ เราไปลองฟังเสียง noise กันดูเนาะ เดี๋ยวผมจะวิ่ง speed ประมาณสัก เดี๋ยวดูถนนก่อน แต่ว่า range ประมาณสักร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็มี speed สักประมาณ เอ่อ ผมวิ่งอยู่เนี่ย ถ้าดูจากเข็มไมล์นะครับ ก็ประมาณสักร้อยสิบ ร้อยสิบห้าเนาะ เสียงลมเข้ามาเยอะพอสมควร เนี่ย ร้อยสิบสาม แล้วเดี๋ยวฟังนะครับ ไม่มีเสียงยางเลยอ่ะ ตรงนี้คือเสียงลมล้วนๆเข้ามาจากด้านบนอ่ะ คือเสียงลมจะเป็นโทนแบบจะอยู่ด้านบนเนาะ แล้วก็จะเป็นโทนไม่ใช่โทนต่ำ ถ้าเสียงยางจะเป็นเสียงวุ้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 งจะเป็นเสียงโทนแบบโทนเบสค่อนข้างเยอะครับ แต่อันนี้คือ ไม่ใช่เลยครับ เงียบมาก เงียบแบบ นี่ดูดิ ไม่มีเสียงเลยอ่ะ ผมว่ามันเกินไป เกินไปเยอะ จริง เงียบขนาดนี้นี่ ผมมองว่ามัน มันไม่ใช่ยาง all terrain แล้วอ่ะ มัน มันคือยางแบบยางบ้านแล้วอ่ะ แล้วดอกโหดขนาดนี้ เงียบขนาดนี้ ผมว่ามัน เกินไปจริงๆครับ เนี่ยแล้วผมก็ใช้ speed ปกติที่ผมใช้เดินทางทุกวันอ่ะ ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบอ่ะ แล้วไม่มีเสียงยางแบบนี้ขับไม่เหนื่อยเลยจริงๆ สำหรับคนที่มองหา ยางสักชุดหนึ่งใส่รถเดินทางทางไกล มี speed อย่างเงี้ย ต้องการยางทนทน toughness เยอะๆ ไม่ ใช้ระยะทางยาวๆอ่ะ โหมันคุ้มซะจนกว่าคุ้มอีกครับ มันคุ้มมากๆครับ คุ้ม คุ้มจริงๆ อันนี้แบบ กล้าพูดเลยว่ามัน โอ้โห ของดีครับ บอกตามตรงว่าของดี แล้วก็ เบรกก็ดีครับ ใช้ได้เลย คอแห้งกันเลยทีเดียว ครับ ก็เดี๋ยวขานี้จะเป็นขาที่ผมมุ่งหน้ากลับ วนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ในถนนเส้นทางเดิม แต่ว่าจะเป็นขาที่ย้อนวิ่งกลับไปนะครับ เนี่ยไม่มีเสียงเลยอ่ะ งะโหเงียบจริงครับ ไม่มีเสียงเลย Handling ดี Performance ดี คุณอยากอะไร คุณอยากได้อะไรจากนี้อีกไหมอะคือผมมองว่ามัน มันเกินไปเยอะเลยครับ มันเกินกว่าแบบ Oh my gosh ดีจริง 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 บอกแบบนี้ อ่ะ ลองดูครับ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ เสียงลมล้วนๆ เสียงลมแบบลมล้วนๆครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือ ปกติเวลาผมใส่ยาง all terrain นะครับ อย่างที่ผมใส่ใน Cayenne เนาะ สิ่งหนึ่งที่จะสัมผัสได้เลยคือยางมันจะเต้นๆนิดนึง มันมันมันไม่ใช่เต้นๆดีกว่า มันจะมีจังหวะที่ เอ่อ มันจะ ดิ้นดิ้นนิดนิด อะไรอย่างเงี้ย feel มันประมาณนั้นอะ เวลาวิ่ง เจอถนนไม่เรียบมากๆอะครับ มันจะมีจังหวะยางเต้นๆหน่อย แต่ก็มันก็เป็นสไตล์อาการของมันเนาะ ทีนี้ เอ่อ พอมาเป็น เค โอ สาม อะ ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วอะ ยางมันนิ่งซะจนแบบ เหมือนผมใส่ยาง comfort ธรรมดาทั่วไปจริงๆอะ แล้วเนี่ยเดี๋ยวดูรอยต่อถนนนะครับ ข้างหน้าเนี่ยที่เห็นขาวๆนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งดู ไม่มีเสียงอะไรขึ้นมาบนรถเลย คือมันรับเก็บเสียงถนนได้ดีมาก รอยต่อถนนอะไรทุกอย่างได้ดีจริงๆครับ ดีแบบ โอ้ ดีมากครับ ดีมากครับ ยอมรับ ยอมรับจากใจตรงนี้เลยว่า สำหรับคนที่มองหายางสักชุดหนึ่งแล้วก็อยากจะเปลี่ยนยาง all terrain เนี่ย ผมว่า เค โอ สาม ตอบโจทย์ โอ้โห นิ่มกว่าเยอะ นุ่มกว่าเยอะ นุ่มกว่าเยอะจริงๆครับ แล้วก็ เวลาสมมุติว่าเราเจอรอยต่อถนนบางครั้งเนาะ มันก็จะมีตึ้งตั้งขึ้นมาบนบนรถบ้างนะครับสำหรับ รุ่นก่อนหน้าเนาะ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มีเลยครับ ข้างหน้าจะเป็นโค้ง ซ้ายนะครับ เมื่อกี้เราอาจจะได้ benefit จากการ ตัดเลนนิดนึงเนาะ แต่ว่าเนี่ยลองดูโค้งซ้ายครับ อาจจะเข้า speed ประมาณสักเท่าเท่าใกล้ๆเดิมประมาณร้อยหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวผมโยนดู จิกเลยครับ เลี้ยวจังหวะเบ้นิดนึงแล้วจิกโยนเข้าไปเนี่ย ไม่มีอาการใดทั้งสิ้น แล้ว speed ก็เป็น speed ที่ผมคิดว่าทุกคนใช้อยู่แล้ว นี่คือ speed ปกติทั่วๆไปนะครับ ความเร็วประมาณสักร้อยหนึ่งโดยประมาณ ดีมากครับ ค่อนข้างตอบโจทย์ เดี๋ยวเราลองดู สมมุติว่าเรา take แบบเมื่อกี้เนาะ เนาะ เดี๋ยวเราลอง take แบบเมื่อกี้ดู ไปครับ เนี่ย ไม่มีสลิป ไม่มีอาการ ไม่มีสลิปเลย แล้วก็เลี้ยว เนี่ย อันนี้ผม over speed ไปด้วยนะ แล้วคือตอนนี้กระเป๋าผมก็คือกระเด็นไปหมดทั่วทั้งคันละ เนี่ย อย่างเมื่อกี้ผม over speed ไปนิดนึงนะ จังหวะเลี้ยวอ่ะ พูดกันตามตรง แต่ว่ารถเลี้ยวเข้าได้เลยครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ว่ามันดีขึ้นอ่ะ มันมีอะไรที่ดีขึ้นบ้าง เนาะ หลักๆก็คือ แน่นอนครับ wear ดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยาง เค โอ สาม เทียบกับ เค โอ สอง wear ดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรอ่ะ wear จริงๆมันคือเรื่องของ mileage มันคือเรื่องของระยะทาง เค โอ สอง เนี่ย จากที่ข้อมูลผู้ใช้เนาะ ที่ค่อยๆ ที่ผมลองพยายามหาข้อมูลมานะครับ มีการเปลี่ยนยางประมาณสักแสนโล เปลี่ยนยางละ เนาะ ประมาณสักแสนโลเปลี่ยนยาง ทีนี้บางคันก็ได้แสนสาม บางคันก็ได้แสนสี่ ผมเคยเจอมากที่สุดคือแสนแปดนะ ยางชุดเดียววิ่งหนึ่งแสนแปดหมื่นกิโล ทีนี้คำถามคือทำไมมันถึงต่างกันเยอะขนาดนั้น ก็จริงๆมันอยู่ที่การใช้งานครับ บางคนวิ่งทางไกลตรงๆ ไม่ได้ใช้เบรกเยอะ ไม่ได้เลี้ยวเยอะ ไม่ได้มีการไปทำให้หน้าสัมผัสยางมันมีการเสียดสีเยอะจนเกินไปเนี่ย สุดท้ายแล้วอะครับ หน้าการสึกหรอก็ไม่เหมือนกัน แต่กับการคนวิ่งขึ้นเขาตลอดเวลามี hard brake มีเลี้ยว มีอะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็แตกต่างกัน ซึ่งอันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่แล้วแต่ usage การใช้งานละกันเนาะ ผมตีง่ายๆอย่างนี้ ยาง all terrain แบบนี้วิ่งได้แสนโลก็ถือว่าเทพแล้ว แล้วอันนี้ดีขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้ามันดีขึ้นได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มัน มันไม่มีอะไรต้องคุยแล้วอ่ะ มัน มันเจ๋งขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันสบายๆอ่ะ เนาะ ทีนี้เรื่องถัดไปที่มันดีขึ้นครับ ก็คือ cut shift ดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cut shift คือการตัดบทหน้ายางกับการในการลุย สมมติว่าเราเจอถนนที่เป็นถนนขรุขระหรือการลุยที่เป็น all terrain มีโคลน มีอะไรอย่างเงี้ยครับ การดีไซน์ของหน้าดอกยางอ่ะ มันทำให้ มันสามารถลุยได้ดีขึ้น การตัดโคลน ดีดโคลน กระเด็นของโคลนเนี่ยทำได้ดีขึ้น ทำให้ยางมีดอกมากพอในการลุย ซึ่งอันนี้ อันนี้ก็ดีสำหรับสายลุย ส่วนเรื่องสุดท้ายครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องของเบรก ยาง All Terrain เค โอ สาม ครับ Wet Brake หรือว่าเบรกที่เป็นพื้นถนนเปียกเนี่ย ดีขึ้นกว่า เค โอ สอง สี่จุดสอง เมตร สี่จุดสอง เมตรยาวขนาดไหนอ๋อ รถคันหนึ่งอะ รถแล้วรถคันหนึ่งมันคือเหตุการณ์ประมาณไหนอะ รถคันหนึ่งคือชนกับไม่ชนเลยครับ นี่คือพูดถึงการ full brake จากความเร็วมี speed แปดสิบ ร้อยหนึ่งแล้วก็ full brake เนี่ย ดีขึ้นกว่าเดิม สี่จุดสอง เมตร เพราะฉะนั้นแล้วอุบัติเหตุเกิดกับไม่เกิดเลยนะ มันไม่ใช่ว่า อ๋อ ดีขึ้น สี่จุดสอง เมตร แล้วมัน มันคือรถคันหนึ่ง คือคุณเบรกในระยะเนี้ย คุณมีพื้นที่เหลือรถได้ระยะหนึ่งอย่างเงี้ย มันคือชนกับไม่ชนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นนั่นในความรู้สึกผมอะนั่นนั่นนั่นคือความสำคัญของมัน เนาะ ทีนี้ เอ่อ ผมว่าภาพรวมตรงเนี้ย มันคือสิ่งที่ดีขึ้นแน่ๆ ที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะ เอ่อ เรื่องอื่นๆ มีอะไรที่ดีขึ้นอีก แน่นอนครับ ผมมองแบบนี้ว่าเสียงดีขึ้นแน่ๆ หนึ่ง เสียงดีขึ้น ชัดเจน สอง นุ่มขึ้นกว่าเดิมชัดเจน ผมว่าเหลือเฟือแล้ว เพียงพอแต่ต่อความต้องการที่เราใช้ทุกวันนี้ แล้วถ้าเราพูดถึง โอเค ยาง เค โอ สอง หรือ เค โอ สาม อาจจะมีเป็นยางที่ราคาสูงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณไปเปลี่ยนยางที่ราคาต่างจาก เค โอ สอง หรือ เค โอ สาม สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าเนาะ ถูกกว่าสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วิ่งได้ ห้าหมื่น โล แต่คุณจ่ายเพิ่ม สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณวิ่งได้แสนโล วันนี้จะวิ่งได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลด้วยซ้ำอ่ะ มัน มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ผมมองในจุดนี้นะ ถัดไปคือมันไม่ใช่แค่ความคุ้มค่าของเงินที่เราจ่ายอย่างเดียวอะ ความปลอดภัยเรื่องเบรกก็ดีกว่า ความ comfort ความสะดวกสบายในการที่คุณวิ่งจากจุด A ไปจุด B แล้วคุณได้สุนทรียะในการขับขี่มากกว่ายางรุ่นอื่นๆ ผมว่าอันเนี้ยมันมี value มากกว่าส่วนต่างที่คุณจ่ายด้วยซ้ำเนาะ ทีนี้ แล้วยางรุ่นเนี้ยครับ มันจะมีขายเมื่อไหร่ ก็ยางรุ่นนี้เนี่ยจะพร้อมส่งพร้อมขายหน้าร้านดีกว่า เดือนเก้าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนเก้าเป็นต้นไป เดินเข้าไปในร้านที่เป็นตัวแทน BFgoodrich ตัวแทน Michelin หาป้าย Thai Plus ใหญ่ๆ เข้าไปถามหายางรุ่นนี้กันได้ และที่สำคัญครับ เดือนสิบครับ ผมมาเล่าแบบนี้ไปซื้อกันเดือนสิบ เดือนสิบเราจะมีโปรโมชั่น ในเดือน สิบ นะครับ ทาง BFGoodrich ประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะจัดโปรโมชั่นครับ ก็คือซื้อยาง สี่ เส้นนะครับ ได้เก้าอี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ก็เป็นเก้าอี้ BFGoodrich หน้าตาสวย แล้วก็เป็นของแถมที่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ แล้วก็ เอ่อซื้อยางสี่เส้นได้เก้าอี้หนึ่งตัวก็ ค่อนข้างดีนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้น ผมได้ยินว่า ได้ยินว่านะ ราคา เค โอ สาม อ่ะ ดีขึ้นกว่าเก่าด้วย ราคา เค โอ สาม เนี่ย อืม ดีขึ้นกว่า เค โอ สอง แล้วกัน อธิบายแบบนี้ ไปลองสอบถามกันที่หน้าร้านของของท่านกันดูนะครับ ทีนี้ไซส์ที่เข้ามาในตทำตลาดในเมืองไทยณช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มีไซส์อะไรบ้าง เรื่องของไซส์ยางผมอธิบายแบบนี้แล้วกันนะครับ ว่าหลักๆอ่ะ ก็คือเราเริ่มต้นด้วยขอบ สิบห้า ก่อน นะครับ ก็ขอบ สิบห้า เนี่ย ไซส์ที่เป็นไซส์ตลาดที่คิดว่า น่าจะมีเห็นแล้วก็ได้ขายกันทั่วไปเนาะ ก็คือ สิบจุดห้า ขอบ สิบห้า นะครับ อันนี้ก็จะมาในปีนี้เป็นยางผลิตไทยนะครับ ถัดไป ก็คือขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เอ่อ ไซส์ที่ติด Hilux Champ ได้นะครับ ก็คือ Hilux Champ ตอนนี้ก็แทบจะเป็นตัวที่ที่ขายเยอะในบ้านเราเนาะ แล้วก็คนก็เอามาตกแต่งดีไซน์กันให้มันดูแบบ ดูเท่ดูอะไรกันเนาะ ก็มาใส่ยาง BFGoodrich กันค่อนข้างเยอะ ใส่ all terrain กันค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้น ก็หลักๆก็ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองสองห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะครับ สองสามห้า เจ็ดสิบ สิบหก ก็ใส่ได้ แล้วก็ สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ก็ใส่ได้นะครับ ก็จะมีพร้อมขายเหมือนกันเนาะ สำหรับคนที่เป็นรถ อ่าอาจจะเป็นรถคลาสสิกนิดนึงที่ติดยาง สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก มา แล้วตัวเองเป็นรถยกนะครับ จะใส่ สองสี่ห้า เจ็ดห้า สิบหก ก็จะมีขายในปีนี้เช่นเดียวกัน ขอบ สิบหก ยังมีอีก ไซส์ที่เป็นไซส์ตลาด สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ก็จะมีขายในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้ว หลักๆก็ ที่ขาย mass mass ก็น่าจะมี สาม ไซส์ สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นไซส์ติดรถทั่วไปเนาะ แล้วก็ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นขึ้นยก สอง นิ้วใส่ได้ประมาณนั้นนะครับ ถัดไปก็ แน่นอน Ford Raptor นะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ก็เป็น Ford Raptor นะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ก็ไซส์นี้ก็จะพร้อมขายในปี ยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน ขอบ สิบแปด นิ้ว นะครับ ก็ หลักๆก็จะมี สอง ไซส์ของขอบ สิบแปด เนาะ ที่จะมาที่จะขายเยอะๆแล้วกันอธิบายแบบนี้นะครับ ไซส์แรกก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แล้วก็ไซส์ที่สองก็จะเป็น สองหกห้า หกห้า สิบแปด นะครับ ยางทั้งหมดนี้จะผลิตในเมืองไทยนะครับ ก็ ถือว่าพวกคุณในเมืองไทยโชคดีมาก เพราะว่าหนึ่งคือพอเป็นยางที่ผลิตในเมืองไทย ยางก็จะค่อนข้างสดใหม่ นะครับ อันที่สองก็คือคุณผลิตในเมืองไทยอ่ะราคาคุณก็จะค่อนข้างดี เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่ไม่ได้ผลิตในเมืองไทย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ sizing แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นที่กำลังจะเปิดตัวกันนะครับ ยังไงก็ ไปลองดู นะครับ ไปดูที่ร้านใครอยากได้ไซส์ไหน ผมแนะนำว่าให้รีบจับรีบจอง เพราะว่า ไม่ได้หา ณช่วงเปิดตัวเนี่ยอาจจะ ขายดีระดับหนึ่งที่อาจจะต้องแย่งยางกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปรอดูนะครับ แต่ว่าหลักๆคร่าวๆก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไง ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกคนได้มีโอกาสชมกันเนาะมียางใหม่ๆ หรือมีรถอะไรที่เราไปรีวิวกันได้ก็มาแชร์กันนะครับ ใครไปเปลี่ยนมาแล้วนะ ใครไปเปลี่ยนมาแล้วนะ ส่งส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บาย